ข่อยมีเยอะกับบาสี่เหลี่ยมข่อยอยู่บ้านเยี่ยมอยู่ก็เมื่อ เอาแล้วก็อยู่ไหน นั่นน่ะก็บ่ซื้อใหม่ก่อน
บอกว่าไปซื้อไม้แล้วเหรอ
มันล่มแตกบ่
สวัสดีครับ
ซื้อของบ่
ไปซื้อกระบะปูน
ก็ว่างนอนอยู่เนาะเอ็ดไอแม่ไอแม่อยู่
ซื้อนี่ละกุดเรือค่ำนี่
มันของมันก็ยิงซิลิโคนมันก็แต่ขอบเลย
ใกล้ๆ สั่งพ้องเจ้าไปเบิ่งรถเจ้าจะเอาหยังอีกอะ
ปูนกาว
ปูนกาวมีแล้วกระเบื้องมีแล้ว
ก็พอเลยเหรอ
ปูนมีแล้ว
อุ้ยของประตู
เออ
ไม่ต้องเอากระบะปูนเนาะ
เออ
กระบะปูนมาผสมปูนกาว
ที่แล้วครับ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดพร้อม
มีหยังคือเอาอัน
เฮ็ดพร้อมกันคนละมืดมัด
บ่อันเพิ่นคือเอาตัวนี้มา
เฮ็ดตัวใดประตู
มันพังง่ายนี่นะ
ฮะ
พังง่ายได้จังซี่
มาใส่
เป็นเสียวไฟฝั่งไหนประตูนะ
นี่แหละใส่นี่แหละ
ห้องนอนเขาอยู่ฝั่งไหนห้องนอนพี่แอนนะ
ของนอนอยู่พี่
มุมนั่นบ่
มุมนี้ใส่นี่แหละ
มุมนี้ ถ้าเราเอาตู้เสื้อผ้ามากันนะ
ใส่นี่ อันนี้
ห้องน้ำ
นี่ก็ห้องน้ำอยู่นี่ ใส่ทั้งพี่ปัจจุบันเสื่องประตู
ซึ่งอยู่แล้วถามว่าห้องน้ำแล้วห้องนอนแล้วจะนอนมุมพุ่นบ่
แล้วนอนมุมนี้
มุมนี้
เขาเรานอนมุมพุ่นใส่ประตูฝั่งมุมนี้นะได้
เดี๋ยวต้องตัดเอา ตัดตีมันก็ตีมันอยู่
ติดว่าเซิง เซิงอยู่
เอา สกรูยิงออกไปสกรูยิงไว้
ไว้เท่านั้นแล้ว สร้างพง ไว้เท่านั้นละ
เอาติดขอบเลยบ่นะ
เอาใส่แล้วเนาะ
จะสิติดขอบเลยบ่
ใส่เลย
ติดเลยเนาะ
ติดขอบยิงซิลิโคนเอาเลยลุง
ติดคนเลย
ก็ไปตีขอบหลาย
ถ้าเกิดว่าติดขอบนี้ ถ้าเปิดได้ไหม
เปิดใน
เปิดเข้าข้างใน
เปิดไปไหนเปิดไปไหน อยู่ได้เสีย ใส่เอารับมา ถูกไว้รับมา
แล้วยิ่งยึดยังไงทีนี้
ก็ต้องเอาเหล็ก3 นิ้วมาว่างก่อนแล้วสร้างพงว่างกันทั้งที่ไว้เลยนี่
ใส่ บอยิงเลยยิงอันนั้นเลย
อืม
ใส่ยิงน็อตเขาเลย
นี่เนี่ยไม่ได้ยึดบ่นี่
ฮะ
อันนี้เนี่ยไม่ยึดบ่ บ่มีตัวยึดบ่
บ่ บ่
เอาขาพวกนี้ดิเขาจะยึดแบบไหน
บ่
วงกลมจะแข็งแรงบ่
อย่างนั้นมันเทใส่ปูนเนาะข่อยว่าหั่น
เออให้ใส่ปูนแล้วนี่นะ
อืม
เขายิงน็อตทะลุใส่ผิดรถนะ
อืม
กระจบเลย
บุ้ย
เนาะ
<laughs> ว่า
ใส่รถเอา
พอมีแต่ เอาเหล็กกองสามรัดตัวนั้นครับ รัดมันได้ก่อเท่า
บ่ยิงตัวนี้ก่อน
มันต้องรัดก้อนน่ะสร้างข่อยว่ามันต้องรัดก้อนน่ะข่อยว่า
ยิงตัว บ่
แล้วก็
อืม
นี่ที่ยิงซิลิโคนนะครับตั้งระดับไว้นะมันความห่างเท่าๆกัน แล้วรัดกล่องสามขึ้นนี่ ไฟเบอร์เด้
เอาขอบนอกเอาขอบนอกมันนะ
ไฟเบอร์ว่างอยู่นี่นะลุง
เอาขอบนอกเอาขอบนอกเอาขอบนอก
ไอ้ม้วนไฟอยู่หั่นน่ะเสียบไฟอยู่หั่นหลังบ้านอ้ายดึงมาเนี่ยนี่ไฟเบอร์ว่างอยู่นี่ละ
ขอบนอกเด้อ เออเนี่ยขอบนอกนะ
เข้าไปทุ่มอยู่นี่
หาไม่ทางมัน ต้อง ระยะทางตัวนี้ก็จะไม่ติดประทำกันเลย เจ้าบยึดไว้บ่ ต้องเอาไม้มันยึดไว้เพราะสันขอบมันจะมาทำกันได้เปิดประตูกับปิดเด้ ประตูล่างประตูบนเด้มันจะบดขนาดนี้ เอา ไม้มันไม่ไผ่ หาไม้ไผ่มา ไม้ไผ่มา ไม้ตรงๆครับ เมตรหนึ่งอ่ะยาวสักเมตรหนึ่งมายิงน็อตยึด
เออ
ยึดมุ้งกบอ่ะ
ตัวนี้ยึดก่อนยึดก่อน
เออ
ทางตัวนี้ออก
เออเออของข่อยของข่อยกันน่ะนั่นล่ะไฟเบิร์ดนั่นน่ะ
ยึดไปเลย แล้วเขาจะทางออกเลยนะ
ใช่นะครับ
ไปซื้อไอ้นี่กัน
สวัสดีครับผม จัดการแอซิดเลยจ้า
เป็นไงพี่เย็นฉ่ำเลย
โอ้ทำครับ หลับเพลินเลย
แบบเพลินเลยนะครับ
เป็นไงครับน้องไส้ผม
ยังมามาอยู่
มันแล้วบ่
มามือนี้แหละครับ
โอ้มือนี่ที่
งาน
เอาอยู่ว่าอีกฟองนี่แม่บ่เอาไฟเอานี่เนี่ย ไหนแล้ว
มิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สตรีมอินเวอร์เตอร์
มิซูมันมีสองรุ่น รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เขาว่ามันเงียบดีนะรุ่นนี้
ใช่มันมีอีกรุ่นหนึ่งเงียบกว่านี้
มา
แต่ว่า อะไรนะBTU เท่ากัน แต่ราคาจะแพงกว่า ตัวนั้นนะตัวเขาเรียกว่าตัวท็อป เป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน
หมื่นเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เบ็ดเสร็จ19,000
รวมติดตั้ง
ติดตั้ง 1,000 ก็คือ 19,000 ราคามันมา18,000แต่ถ้าเป็นไอตัว
ตัวที่ว่านะ
ท็อปมันอะของ 12,000 BTU เท่ากันแต่เป็นตัวท็อปตัวนั้นอะเฉพาะตัวเครื่อง 26,000 ติดตั้ง 2,000
ตัวท็อป
เพราะตัวนั้นมันมีระบบเซ็นเซอร์อะไรของมันเยอะกว่าตัวนั้นอะ
ตัวท็อปเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็แจ๋วแล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็ห้องผมมันห้องเล็กไง
ครับ
ไม่ได้ใช้เยอะ มันเปิดผมเปิดแอร์พ่วงกับพัดลม
พัดลมตีด้วยนะ
ใช่มันจะไม่ได้กินไฟเยอะ save ไฟ สร้างคนเหตุงานครับบเคลียร์ครับ ตากแอร์ครับ
ไปซื้ออย่างวะเนี่ยว่าไปซื้อกระบะปูนบ่
ซื้อ ยังขาดบุนี่ แบบสิเยอะไม่เยอะแต่ผมว่าอัดไปเฮียนเพิ่นนะครับ เอาไปเฮียนเพิ่นเลย
นี่นะครับบ้านพี่ชัยนะครับ
เดี๋ยวของนี่นะ
อ๋อรถเขานี่ป่ะ
แม่น
ตัดไปแล้ว มาดูลายบ้าน ต่อมันดู
ผ้าเลสมัน ของเน่งผ้าเลส
ครับ เห็นไหม ผมสามารถที่จะต่อได้เหมือนเดิม
ย้ายไว้ก่อนนะครับ
พาเลททำอะไรพี่
นะครับ
พาเลท
ของพี่เหน่ง
อ๋อ
ตอนนั้นพี่เหน่งปูเป็นทางขึ้นบ้านอ่ะ ตอนนั้นมันแฉะไงแกเลยซื้อมา
อืม
ทีนี้เดี๋ยว ไม่รู้พี่เหน่งจะเอาไม่เอาก็เสร็จผมนี่แหละ ยังน่าจะใช้อยู่อ่ะทำเป็นทางขึ้นบ้านมันจะได้ไม่แฉะ
ได้เป็นบันไดขึ้นเนาะ
ใช่ ปูเป็นหน้าเลย
บ้านแกยกขึ้น50 เซน
พอดี ของผมมันโยกแล้วมันโยก แต่แรกดีแล้ว50แต่มันโยกมันโครงฐานมันไม่แข็งเหล็กมันบาง
ก็เลยไม่ได้ยก
ใช่ถ้าเป็นเหล็กหนาแบบหน้าสีเงี้ยนะโอ้ยกได้เป็น2 เมตรสบายสบาย นี่หน้ามันเล็กหน้าสีไง
มิเตอร์นี่แยกทุกหลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ติดด้านหลังเลย ติดทุกห้อง
แยกมิเตอร์นะครับผมแต่ละหลังแต่ละห้อง
เราเย็นมิเตอร์มันก็ใช้ไฟมันจะได้เช็คง่าย
ใช่ครับเวลาจ่ายค่าไฟ จะได้เช็คง่ายนะครับเวลาเขามาจดนะครับเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า อัปเดตนะครับอัปเดตล่าสุดที่
นี่ก็เคลียร์ ตรงนี้
พี่ชัยเนาะจะเอารถเรามาจอดเนาะ
มันเอาอยู่บ่ไม่เป็นสีสองแท่นี่เนาะ
<laughs>
ใส่เนาะแม่เนาะ
บรรยากาศเนาะฝั่งตรงข้ามจะเป็นป่ามันนะครับบรรยากาศดีมาก สวนมัน ฝั่งนู้นก็เป็นนาข้าวนะครับผม